สวัสดีค่ะ คุณครู หนูมาแล้วมารายงานตัวนะคะ สวัสดีค่ะ ทานข้าวกันยังไม่ได้ทานอะไรตั้งแต่เช้า กินข้าว สวัสดีค่ะ วีดัดนะคะ สวัสดี สวัสดีพระเจ้าเธอกับฉันมา สวัสดี มาหอมยาเลือด มาหอมสีที่ฉันกับเธอ ขอทานข้าวหน่อยจ้า กินอะไรให้มีระเบียบให้งามให้เรียบ แต่เช้าไม่ได้ทานข้าวใช่ไหมคุณลูกขา คุณลูกขา คุณลูกขา คุณแม่ คุณแม่ขอร้องคุณแม่ขอร้องนะคะ ขอคุณแม่รับทานข้าวด้วยความสบายใจหน่อยนะคะ อย่ากวนนะคะ อย่ากวนคุณแม่นะคะ อย่ากวนคุณแม่ นอนเลยที่ของลูกอ่ะนอนตรงนั้นแหละที่ลูกอ่ะ คุณลูกขา นอนเลยค่ะที่ลูกอ่ะ คุณแม่ขอทานข้าวหน่อย ข้าวของคุณแม่ง่ายๆนะคะ <laughs> แตงกวาแตงกวาแตงร้านค่ะ แม่ ทำอย่างอร่อยนะคะ ทำอย่างอร่อย อร่อยที่สุดเลยค่ะอร่อยมาก อร่อยอร่อย อร่อย ข้าวของแม่อร่อย คุณแม่ต้องมีเครื่องจิ้ม คุณแม่ต้องมีเครื่องจิ้มนะคะ โปรดนะได้โปรดได้โปรดเพราะฉัน จะทำอะไรเนี่ย ฉันเบื่อมากเลยอ่ะ ได้โปรดได้โปรด ขอขอทีขอขอที พอออกมาข้างนอกเอาเลย ลูกหง เอาข้าวของลูกหง นี่คือข้าวของลูกหง